เบ็ดตกปลาผมกดใช้มาเลยนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็กำลังทำการตกปลาอยู่ตรงนี้ก็จะมีท่าทางในการตกก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมดูดิ นี่ดูดิหน้าเวลาตกโคตรจริงจังอะ ปึ๊บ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  <laughs> จริงจังเกินบางครั้งอะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วมันก็ช่อง Nano X ทู ครับผมแล้วก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ Fantastic Land เป็น part ที่ หก นั่นเองนะครับชมนี่และตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดเกิดเด็กใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมมาเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเล่นโต๊ะสนุกนั่นเองผมนี่ตอนนี้โต๊ะสนุกคนเล่นแบบไม่มีเลยผมผมก็เอาเวลานี้เล่นผู้ชมตอนคนเล่นเยอะผมไม่ได้เล่นเลยโดนแย่งหมดนะผู้ชมป่ะ เราก็พิมพ์ทับ pool ได้ผม P O O L ไปเลยนะผมป่ะพิมพ์มาเลยครับผมไป นี่ผม เราก็จะได้โต๊ะสนุกสนุกก็จะวางไว้บนโต๊ะผมกด S กด กดปุ่ม N เพื่อเข้าเล่นนะเปลี่ยนมุมมองการแทงตรงผมกด Y เพื่อคลิกไปทางซ้ายผมกด N มันก็หันไปทางขวาผมกด H เพื่อยิงผมนะผมจะกด N เพื่อเข้าไปเล่นก่อนนะผมกด N ไปแล้วครับ ไปนี่ก็จะเป็นมุมมองผมแต่ผมไม่เล็กแต่ตอนเริ่มต้นผมจะไม่แบบมุมหันซ้ายหันขวาผมจะยิงเลยนะครับท่านผู้ชมเราต้องยิงเลยนะนี่แล้วก็กดค้างเพื่อความรุนแรงผมยิงไปเลย ปุ้งเข้าไหมเนี่ยโอ้ยยิงไงไม่เข้าสักลูกวะเนี่ย <laughs> เอาท่านผู้ชมไป ยิงยังเก่ายิงยังเก่ามันผู้ชมเฮ้ยมีคนมาแล้วมันจะแย่งเราบอกว่าไอเนี่ยผมว่ามันไม่น่าแย่งเราหรอกมั้งท่านผู้ชม อาจจะไม่มารยาเสียนั้นนะไปเราก็เล่นต่อเลยครับผมนี่เข้ามาเนี่ยขอปรับมุมมองแป๊บนึง ไม่ได้อ่ะอืมย้ายก่อน แล้วเราจะออกเพื่ออะไรเนี่ยกด F ก่อนย้ายที่นะนี่ กด Y ก่อนนะขอเล่นก่อนนะเขียวเอาต่อต่อแล้วผมกด H ไปยิงไปเลย ยิงไปเลย เข้าเข้านะผมหนึ่งแต้มแล้วครับนอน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 ก็ดูเอาอะยิงง่ายขนาดไหนอะ ก็พี่ตึงอะ <laughs> เอาเก่านะผมไปแล้วก็วิ่งอย่างนี้ผมกด N ครับอืมแล้วก็หันซ้ายหน่อย แล้วก็ระเบิดไปเลย ปุ้งเข้าสักลูกเหรอวะ เข้าสักลูกเหรอวะไม่เข้าสักลูกครับท่านผู้ชมแม่ง อะไรวะเกมแม่งคุณภาพเกิน แต่ว่าหรือเราเล่นกากจริงวะ <laughs> ไปอ้างมั่วตัวตีส่วนแดนวะ หายไปไหนวะเนี่ยขวา F นี่ยิงต่อต่อนะกด H ไปแล้วครับยิงไปเลย ปุ้งเข้ามาเนี่ยอุ้ยไม่เข้า แต่เกือบเข้าอยู่นะท่านผู้ชมเราก็เล่นไปเลยครับ ไม่หมดโต๊ะวันนี้ไม่เลิกเว้ย ฮะ ไปกด F หันขวาหน่อย นี่ไว้หันซ้ายก่อนหันซ้ายหน่อยหันซ้ายหน่อยแล้วก็ยิงเลยครับ ตอดตอดเข้าแล้วลูกนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชมมันยิงยากจังวะ เราน่าจะเล่นไม่เป็นไรท่านผู้ชม <laughs> ไงเนี่ยระเบิดเลยวะ ขอระเบิดเลยละกัน เฮ็ด ระเบิดเลยปุ้งเข้าสักลูกแหละเข้าไหมเนี่ย เข้าหนึ่งลูกท่านผู้ชมลูกแดงเข้าลูกแดงเข้าสวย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  สวยอยู่สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่อืมอันนี้เอาลูกอะไรดีอ่ะ อืม ลูกเหลืองแล้วกัน แล้วเนี่ยกดซ้ายซ้ายหันซ้ายก่อนนี่ไง ยิงเลย ปุ้งเข้าวะ อุ้ยจะเข้าหลุมไกลมั้ยนะเข้าหลุมไกลไม่เข้าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลูกม่วงต่อเลยนะนี่ลูกม่วงต่อเลย อืมลูกนี้น่าจะเข้านะผมใกล้ๆเลยถ้าไม่เข้าก็เราไม่ต้องเล่นแล้วแหละเราน่าจะเลิกเล่นไปหางานทำเถอะ <laughs> แล้วเราแทงสนุกเสร็จเดี๋ยวเราพาไปตกปลาผมนี่เข้าไปครับเป็นไงเราเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเราเริ่มเอาแล้วท่านผู้ชมเราเริ่มเราเริ่มโหดแล้ว อืมพอดี อู้เราจริงลูกไก่เลย นี่ Shopee มาจากไหนอ่ะ ท่านผู้ชมนี่ผมมา Shopee มาจากไหนอ่ะ เข้าปะ อ้าวหมดโต๊ะ อ้าว อะไรท่านผู้ชมโอ้มันหมดเวลาในการเล่นท่านผู้ชมเราได้แค่สองคะแนนเองโอ้อับอายวะเฮ้ย เฮ้ยอับอายวะเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ไม่ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนโต๊ะก่อนโต๊ะนี้อาจจะไม่หมานก็ได้เราอาจจะหมานโต๊ะนี้ นี่ นี่เราเล่นโต๊ะนี้ดีกว่าท่านผู้ชมโต๊ะนู้นมันหมดไวเกินเล่นโต๊ะนี้แหละเราอะ กดเองไปเลยโอ้โหมาใกล้กับร้านขายของซะด้วย จิบหายแล้วท่านผู้ชมใกล้กับร้านขายของอะ อืม ขอยิงแบบเฉียงๆหน่อยละกันเฉียงๆนิดนึงยิงเปิดไปครับผม โคตรเบาครับผมเปิดอะโคตรเบาเลยแม่งเออจะเข้านี่อะ จะเปิดอีกหลักรอบนี้ ปุ้งไปเข้าไหมเนี่ยเข้าไหมเนี่ยเข้าสักลงลูกดิลูกเหลืองไม่เข้าว่ะ มาดิวะมาเรามาเล่นทำไมเรากากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เราว่าเราไม่ได้กากนะเราแค่อ่อนให้ใช่ไหมท่านผู้ชมนี่ นี่เรายิงลูกขาวเข้าเลยไหม นี่ เว้ย อ๋ออ๋อถ้าอ๋อถ้าเรายิงลูกขาวได้โต๊ะมันจะหายหมดเลยนะครับท่านผู้ชมอ๋อผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้เรายิงลูกขาวเข้าเองโต๊ะเนี้ยว่าอะไรมันหมดเราก็เล่นต่อเลยแล้วกันเราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกที่สำคัญอะ แต่เราก็กากจริงนะท่านผู้ชมเรายิงไม่เคยชนะเลยไอ้นี่มันจะมาแย่งเราแล้วดูจากทรงไอ้ตาบอดเนี่ย เราก็ยิงมาเลยปุ้ง ได้หนึ่งลูกครับเปิดมาก็ได้หนึ่งแล้วอะครับนอนๆ <laughs> มาแล้วก็เล่นต่อเลย นี่ ผมมอง F นะเดี๋ยวเรา F เอาลูกเขียวต่อเลยยิงไปเลย ปุ๊กเข้ามานะเข้ามานะเข้ามานะได้อีกหนึ่งอะครับได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่งได้สองคะแนนแล้วโคตรไวตอนนี้เกมไวมาก ตอนนี้เราเล่นเกมไวตอนนี้เราเล่นเกมไว อืม นี่ไงระเบิดลูกเหลืองเตาะน่าจะเตาะได้แหละมั้ง ปุ้งไป โอ้ยแพ้กันท่านผู้ชมลูกขาวเข้าเลิกเล่นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหางานทำกันดีกว่าท่านผู้ชมว่ามีงานอะไรที่น่าทำน่าสนใจกันบ้างผมเราไปตกปลาดีกว่าท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเราขับไปใกล้ๆผมจะมีหนองน้ำอยู่ท่านผู้ชมเลิกเล่นครับท่านผู้ชมยิงแต่ลูกขาวเข้าสามเกมติดใครจะไปเล่นล่ะครับ <laughs> ไม่ไหวว่าท่านผู้ชมผมเล่นน่าจะเล่นไม่ได้เนี่ยตกสนุกเนี่ยนี่แล้วก็กระโดดข้ามมาชมนี่เห็นเขาบอกว่าแค่ตีนจุ่มน้ำเราก็สามารถตกปลาได้ทุกที่เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างตรงนี้นะผมไป นี่ตีนจุ่มน้ำแล้วแล้วก็เข้าไปที่กระเป๋านะผมกดไว้ผมแล้วก็กระเป๋าเก็บของแล้วก็กระเป๋าก็ของ อะไรวะนั่นกระเป๋าจะกระเป๋าทำงานอยู่ไหนวะเนี่ยอุปกรณ์ในการทำงาน แล้วก็เบ็ดตกปลาผมกดใช้มาเลยนะครับนี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการตกปลาอยู่ตรงนี้ก็จะมีหน้าทางในการตกก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมดูดินี่ดูดิหน้าเวลาตกโคตรจริงจังอะ ปึ๊บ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  <laughs> จริงจังเกินบางครั้งอะนี่แต่ตอนนี้แล้วรับเป็นปลาลายเสือบวกหนึ่งผมแล้วก็สามารถตกได้เรื่อยๆเลยนะครับนี่ แล้วก็เข้าไปในกระเป๋าเหรอแล้วก็ตกใช้เบ็ดตกปลาเนี้ยเราต้องเข้าเข้าออกมาเพื่อป้องกันการ เอ เอฟ เค นะครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็ตกต่อนะถ้าไม่มีไส้เดือนจึงไม่สามารถตกได้ผมเราต้องมีไส้เดือนด้วยนะครับท่านผู้ชมเราจึงสามารถตกได้นะครับนี่ ตอนนี้คนออนในเซิร์ฟก็ยี่สิบเอ็ดคนบวกกันเลยเดี๋ยวก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะผมเดี๋ยวทิ้งที่ทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับนี่เราก็ได้ทำไมเราได้แต่ปลาลายเสือวะท่านผู้ชมน่าจะมีปลาอื่นบ้างแหละนะมั้งแล้วแต่ดวงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็กดใช้ไปครับ อืมอืมใช้ไปเลยนี่แล้วก็ตกไปครับ แค่ตีนจุ่มน้ำตรงไหนก็ได้นะผมก็สามารถตกได้ทุกที่กันเลยทีเดียวไปถือว่าเป็นระบบที่แบบค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมโอ้โคตรชอบโคตรชอบโคตรดีอะ แค่ตีนจุ่มน้ำก็ตกได้หรือว่าเราเรายืนบนบกได้ปะวะลองไหม ลองไหมแต่ผมว่าน่าจะได้นะหรือว่าไม่ได้วะ อืมอุปกรณ์การทำงานเบ็ดตกปลา อ๋อท่านผู้ชมเราไม่ต้องยืนบนนะเราไม่ต้องยืนในน้ำเราก็ตกได้นะครับท่านผู้ชมดูดิ ตกได้ทุกที่ที่มีน้ำครับท่านผู้ชมระบบโคตรดีโคตรตึงโคตรก๊อตโคตรอันตรายเซิร์ฟนี้ ใครไม่ใครไม่ดาวน์โหลดมาเล่นก็ถือว่าพลาดมากครับอ้าวเฮ้ย นี่เราได้เป็นปลากระพงมานะท่านผู้ชมหลังหลังจากที่ได้ปลาลายเสือมาสามรอบติดนะครับ เอาขึ้นไงวะเนี่ย อ้าวลืมไปว่ากระโดดจำย้ำมันจะเหนื่อยนี่หว่าท่านผู้ชมเราขึ้นไปตกที่เก่าแล้วแหละดีสุดแล้ว <laughs> ตอนนี้ตำรวจในออนในเซิร์ฟก็สองคนนะใครอยากมาเป็นหน่วยงานเซิร์ฟนี้ก็สามารถสมัครได้ที่แอดมินกันเลยทีเดียวนะครับก็สามารถมาสมัครได้นะผมไปเราขอตกปลาอีกสักนิดผมเราค่อยนำไปขายที่ตลาดนะครับอ๋อเราต้องอยู่ใกล้ๆน้ำหน่อยครับถึงจะสามารถตกได้นะ นี่ใกล้ๆน้ำนะ กระเป๋าเก็บของอุปกรณ์จากการทำงานก็เบ็ดตกปลานะผู้ชมนี่ตกไปเลยนี่ นี่ผมตอนนี้เราก็ทำการตกอยู่นั่นเองนะครับ <laughs> ตกไวมากๆเลยเราไม่ไม่ช้าผมตกหัวค่อนข้างไวกันเลยทีเดียวนะครับไป มาดูกันว่าเราจะได้เป็นปลาอะไรนะครับ นี่เราได้เป็นปลากระพงบวกหนึ่งมาจนเราไปขายของกันดีกว่าผู้ชมนี่เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็ไปเอารถจักรยานของเรานะครับกระโดดขี่มาไปเลยครับ คือ ก็จะอยู่ใกล้ๆก็ที่ผมตรงนี้ก็จะอยู่กับใกล้ตลาดเซิร์ฟเวอร์เลยผมก็อยู่ใกล้จุดเด็กใหม่ด้วยดูใกล้ๆกันเลยติดๆกันเลยนะครับ นี่ผมแล้วก็ขับไปแล้วกระโดดย่องๆไปที่ผมดูเท่ปะเฮ้ยโคตรเท่ ทางซ้ายมือเราก็จะเป็นร้านพิซซ่าหรือว่าร้านแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ตลาดกลางก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองไปแล้วเราก็จอดรถไปข้างนอกผมแล้วก็วิ่งเข้าไปผมห้ามขับรถเข้าไปนะถ้าแอดมินผมเห็นแอดมินอาจจะแบนก็ได้นะครับ อยู่ไหนเนี่ยร้านขายปลา นี่เป็นร้านขายไม้ขายองุ่น ขายองุ่นแมวผมลองได้ท่านผู้ชมไม่รู้มันลองทำไมมันเนี่ย นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านขายขายข้าวเอ้าขายปลาไหนอะนี่เป็นร้านขายไส้เดือน เอ้าร้านขายปลาหายอ่ะนี่ไงนี่ไงร้านขายของทะเลนั่นเองนี่ไงเราก็กด เอ็ม เพื่อขายปลา ปลาเหลืองเรามีปลาลายเสือยี่สิบห้าบาทนะเรามีอยู่กี่ตัวสองตัวนี่ผมขายไปเลยครับนี่ เราได้มาห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมเรามีปลาอะไรอีกวะปลากระพงปลากระพงปลากระพงได้ตัวละห้าสิบบาทสองตัว ได้มาหนึ่งร้อยบาทนะผมเฮ้ยตกปลาได้ขอได้ได้ราคาดีมากนะท่านผู้ชม เรามีอะไรอีกอะดูดูในกระเป๋าเรามีอะไรอีกอะถ้ามีเราก็ขายหมดเลยแล้วกันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเนี่ย ของตอบแทนจากการทำงานนะ มีไส้เดือนอยู่ ผมแล้วก็โอ้ยมีปลาเหลืองอยู่หนึ่งตัวขายปลาเหลืองก่อนนี่ขายไปแล้วหนึ่งตัว เรามีไส้เดือนอยู่สี่สิบห้าตัวเราขายสักห้าตัวอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ไส้เดือนอ่ะกดเอ็มมาขายไปแล้วนะกัน ว้ไส้เดือนยี่สิบห้าบาทเองอ่ะเรามีอยู่สิบห้าตัวขายสักห้าตัวพอนะผู้ชม กูได้มาร้อยยี่สิบห้าบาทอุ้ยไส้เดือนก็ขายได้ราคาดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่แต่ของมัน drop น้อยนะผมไส้เดือนของ drop น้อยกันเลยทีเดียวค่อนข้างน้อยกันเลยเดี๋ยวนี้ มาแล้วผมว่าเข้าภายในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีก็เพียงเท่านี้ภายใน อี พี หกใน อี พี หกก็มีเท่านี้เราไว้เจอกันใหม่ใน อี พี เจ็ดผมตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ